เรื่องราวการรุกรานอาณาจักรโชซอนครั้งที่สองของญี่ปุ่น ครั้งนี้ญี่ปุ่นใช้สายลับสองหน้าใส่ร้ายจอมพลเรือยีซุนชินผู้บัญชาการทัพเรือแห่งโชซอนที่เป็นตัวปัญหาทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถบุกยึดโชซอนได้ในครั้งที่หนึ่งทางราชสำนักโชซอนหลงเชื่อคำยุยงของทางญี่ปุ่นจึงสั่งปลดจอมพลยีสายฟ้าแลบซึ่งก็เป็นไปตามแผนของญี่ปุ่นจากนั้นทัพเรือของโชซอนก็ถูกญี่ปุ่นถล่มยับสูญเสียเรือรบร้อยกว่าลำและเรือเต่าก็ถูกทำลายเสียหายอย่างหนักและผลจากการพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้โชซอนเหลือเรือรบทั้งหมด สิบสอง ลำเท่านั้นส่วนทัพบกของญี่ปุ่นก็บุกเข้ายึดและตีเมืองสำคัญต่างๆของโชซอนจนแตกพ่ายแต่พระเจ้าซอนโจหนีออกมาได้ก่อนที่เมืองจะถูกยึดเมื่อเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ล่อแหลมและมีโอกาสสูงที่จะถูกญี่ปุ่นยึดอาณาจักรได้จึงมีคำสั่งเร่งด่วนให้คืนตำแหน่งผู้บัญชาการทัพเรือให้กับจอมพลยีแต่ในศึกครั้งนี้ญี่ปุ่นนำกองทัพเรือมามากกว่าสามร้อยลำซึ่งจอมพลยีตอนนี้มีเรือรบอยู่เพียงสิบสองลำเท่านั้นและเรือเต่าที่เสียหายอย่างหนักอีกหนึ่งลำและนี่ก็คือเรื่องราวของจอมพลเรือยีซุนชินผู้บัญชาการทัพเรือแห่งโชซอนในสปอยหนังยีซุนชินขุนพลคลื่นคำรามหนังสงครามอิงประวัติศาสตร์ของเกาหลีฉายเมื่อปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่พาทุกคนไปดูฝั่งของญี่ปุ่นกันมาวันนี้เราจะวนกลับมาฝั่งของเกาหลีกันอีกครั้งเชื่อว่าหลายคนเคยอ่านประวัติของท่านผู้นี้กันมาบ้างแล้วและวันนี้เราจะมาฟังสปอยในเวอร์ชั่นภาพยนตร์กันบ้างคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาออกทะเลเอาเลยครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วหยิบไม้พายของท่านขึ้นมาแล้วมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลพร้อมกันหลังจากท่านจอมพลยีได้คืนตำแหน่งมาแล้วเขาก็ทำการรวบรวมเรือรบทั้งหมด สิบสอง ลำและสั่งให้รีบซ่อมแซมเรือเต่าที่เสียหายพร้อมกับสั่งให้เหล่าทหารซ้อมรบเพราะเนื่องจากญี่ปุ่นก็คงไม่รอให้พวกเขาเนี่ยตั้งหลักกันได้เหมือนกันตัดมาดูทางฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างทัพเรือกว่าสามร้อยลำได้เคลื่อนมาประชิดพร้อมที่จะโจมตีเต็มที่แต่ผู้บัญชาการทัพของญี่ปุ่นตอนนี้ยังไม่สั่งให้บุกเพราะพวกเขานั้นต้องรอแม่ทัพอีกคนหนึ่งที่โชกุนฮิเดโยชิจะส่งมาช่วยเหลือในการศึกครั้งนี้ซึ่งแม่ทัพคนที่ว่าเขาเป็นโจรสลัดมีชื่อว่าคุรุจิมะเขาเนี่ยมาเพื่อแก้แค้นแทนพี่ชายที่ตายในสนามรบขณะที่ทำศึกกับจอมพลยีในศึกครั้งก่อนซึ่งชายผู้นี้ถูกขนานนามว่าราชาโจรสลัดและการที่เขามาพร้อมความแค้นในครั้งนี้นั้นเขาทำการสังหารเชลยอย่างโหดเหี้ยมโดยการสั่งให้ตัดจมูกและหูก่อนที่จะสั่งให้ตัดหัวเชลยพวกนั้นและส่งหัวกลับไปให้ทางฝั่งของโชซอนเพื่อยั่วยุจอมพลยีแม้แต่พวกเด็กๆนะฮะก็ถูกยิงไม่เลี้ยงเลยครับความโหดเหี้ยมนี้มาถึงหูจอมพลยีสายรายงานว่าทัพของญี่ปุ่นนั้นไม่สนใจทัพเรือของพวกเราเลยและทำเหมือนว่าการบุกยึดเมืองหลวงนั้นมันง่ายดายจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ซึ่งจอมพลยีก็กำลังพยายามหาทางทำอะไรสักอย่างเพราะถ้าหากว่าช้ากว่านี้อาณาจักรโชซอนอาจจะถูกญี่ปุ่นยึดได้แน่ ซึ่งจอมพลยีก็ส่งสารลับฝากให้พี่ทหารที่เป็นหน่วยลาดตระเวนนำมันไปให้ถึงมือสายลับญี่ปุ่นที่อยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเขา ซึ่งทางฝั่งของจอมพลยีนะครับเขาก็มีสายลับที่เป็นคนญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งพี่ทหารที่เขารับภารกิจนำสารไปส่งนะครับเขามีภรรยาอยู่คนหนึ่งซึ่งนางพูดไม่ได้ครับและนางเองนะครับก็เป็นห่วงสามีของนางมากเลยครับแต่เขานั้นจำเป็นต้องไปครับเพราะมันเป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายและแล้วเรือเต่าก็ถูกซ่อมจนเสร็จและนี่คือเรือเต่าที่จอมพลยีใช้ต่อกรกับทัพเรือญี่ปุ่นมานักต่อนักซึ่งฝ่ายญี่ปุ่นเองก็ต่างรู้ถึงพิษสงของเรือเต่าลำนี้เป็นอย่างดีและยิ่งอยู่ในมือของจอมพลยีที่เป็นผู้พัฒนามันขึ้นมาจากเรือรบแบบเก่าเองด้วยทำให้ศึกครั้งนี้นั้นน่าสนใจมากว่าผลจะออกมาเป็นยังไงซึ่งจอมพลยีก็ส่งแม่ทัพของเขาไปขอกำลังเสริมจากกองทัพบกนะครับให้ยกมาช่วยทำศึกหน่อยแต่ผู้บัญชาการทัพบกกลับปฏิเสธครับเพราะว่าตอนนี้มีคำสั่งจากพระราชาให้ยุบทัพเรือของพวกเขาแล้วยกมาช่วยทัพบกแทนซึ่งแม่ทัพที่ถูกส่งมานะครับก็คุกเข่าขอร้องให้ส่งกำลังเสริมไปช่วยจอมพลยีด้วยแต่ก็ยังถูกปฏิเสธและสั่งให้จับตัวไปขังครับซึ่งเขาเองก็พยายามพูดต่อถึงแม้ว่าจะถูกลากตัวไปโดยมีใจความว่าจอมพลยีฝากข้อความมาถึงท่านว่าหากว่าข้าศึกนั้นยึดทะเลได้ก็จะยึดโชซอนได้แต่ท่านผู้บัญชาการทัพบกก็ยังยืนยันนะครับว่าจะไม่ส่งกำลังเสริมไปช่วยซึ่งหลวงพี่ที่เป็นพระนักรบนะครับก็เห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ดีแน่เขาจึงตัดสินใจถึงแม้ว่าทัพบกจะไม่ยกไปช่วยทัพเรือหลวงพี่นี่แหละจะไปเองกลับมาที่จอมพลยีครับลูกชายของลุงแกนะครับก็เข้ามาหาแล้วฮะและก็ถามพ่อของเขาไปนะครับว่าตอนที่โดนใส่ร้ายพระราชาก็เกือบจะสั่งประหารท่านพ่อแล้วเหตุใดท่านจึงต้องทำเพื่อพระองค์เช่นนี้แม้ว่าท่านจะนำทัพสู้ศึกในครั้งนี้ชนะแต่พระองค์ก็คงจะไม่ยินดีกับท่านหรอกนะแล้วท่านพ่อจะสู้ไปเพื่ออะไรล่ะจอมพลยีได้ตอบกลับลูกเขาไปนะครับว่ามันคือความภักดียังไงล่ะมีคำสอนว่าแม่ทัพที่ดีจะต้องจงรักภักดีกับพระราชาเพราะพระองค์นั้นจะต้องทำเพื่อประชาชนคุณลูกก็ถามไปนะครับว่าเขาทำเพื่อประชาชนหรือเขาทำเพื่อตัวเขาเองกันแน่กลับมาดูทางฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างการกระทำที่โหดเหี้ยมของราชาโจรสลัดที่ทำกับเชลยนั้นฝั่งแม่ทัพญี่ปุ่นเองก็ไม่พอใจเรื่องนี้เช่นกันและมีการเข้ามาตักเตือนกันด้วยนะครับแต่ราชาโจรสลัดก็ตอบกลับไปนะครับว่าตัวเจ้านั้นเคยรบแพ้ยีซุนชินก็เลยกลัวเขาสินะแต่แม่ทัพผู้นั้นก็ตอบมานะครับว่าเสือเฒ่ายีซุนชินไม่ใช่ศัตรูที่ท่านจะปราบได้ง่ายๆหรอกนะซึ่งทั้งคู่นะครับก็มีปากเสียงกันถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยนะครับแต่ก็จบลงด้วยการที่ไม่มีใครตายนะฮะซึ่งถ้ามาดูกันดีๆแล้วนะครับทางฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกันทั้งหมดนะครับทั้งทัพเรือทัพบกต่างก็แย่งกันทำผลงานนะครับเพราะกลัวว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้ความดีความชอบไปครับและยิ่งเป็นพี่ราชาโจรสลัดผู้นี้นะครับทั้งผู้บัญชาการทัพเรือและเหล่าแม่ทัพคนอื่นๆเนี่ยก็ต่างไม่ค่อยชอบเขากันทั้งนั้นเลยครับเนื่องจากว่าพื้นเพเขาเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นพวกเดียวกันมาตั้งแต่แรกครับกลับมาดูทางฝั่งของจอมพลยีนะครับเวลานอนนะครับลุงแก ก็มักจะฝันถึงทหารคนสนิทที่เคยร่วมรบด้วยกันมาเลยครับถึงขั้นละเมอเพ้อพกแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินเลยนะฮะแต่การละเมอนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของลุงแกนะครับเพราะลุงแกนั้นดันฝันถูกจังหวะครับคืนนี้มีมือสังหารถูกส่งเข้ามาปลิดชีพลุงครับแต่ว่าลูกชายของลุงแกก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้นะครับซึ่งในคืนนี้เองนะครับเรือเต่าที่เป็นไพ่ตายสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยนะครับก็ถูกเผาทำลายครับและคนที่ทำเรื่องแบบนี้นะครับดันเป็นพวกเดียวกันครับเขาเป็นแม่ทัพเรือที่อยู่ในบังคับบัญชานั่นแหละครับซึ่งตัวเขาเองนะครับจงใจเผาเรือเต่าแล้วก็ส่งคนไปลอบสังหารจอมพลยีเลยครับก่อนที่จะหนีทัพไปแต่ตัวเขาเองนะครับดันหนีไม่รอดครับเพราะแม่ทัพเรืออีกคนหนึ่งที่แม่นธนูที่สุดในกองทัพนะครับก็จัดการสังหารเขาก่อนที่จะหนีไปได้ครับแต่ถึงแม้ว่าคนก่อเหตุจะลาโลกนะครับแต่ความสิ้นหวังก็กำลังคลืบคลานเข้ามาทุกทีครับเมื่อเสือเฒ่าต้องเห็นเรือเต่าของเขาที่เป็นกลศึกสุดท้ายเนี่ยต้องมอดไหม้ไปต่อหน้าต่อตาอาวุธลับที่เขาจะใช้พลิกกระดานในศึกครั้งนี้นั้นหายวับไปในกองเพลิงมาดูพี่ทหารนะครับที่ได้รับภารกิจให้มาส่งสารนะครับเขาเองทำภารกิจได้ลุล่วงนะครับส่งสารถึงสายลับได้สำเร็จครับแต่ระหว่างเดินทางกลับนะครับเขาเนี่ยดันไปเจอกับชาวบ้านนะฮะที่หนีทหารญี่ปุ่นอยู่ครับเขาเนี่ยตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทันทีครับและสุดท้ายนะครับกลายเป็นตัวเขาเองครับที่หนีไม่รอดจึงต้องแฝงตัวไปกับเชลยที่ถูกจับครับซึ่งพี่สายลับญี่ปุ่นนะครับเขาเห็นว่าเพื่อนเขาเนี่ยถูกจับตัวไปนะฮะแต่เขาเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ครับส่วนทางจอมพลยีนะครับถึงแม้ว่าจะเสียเรือเต่าไปแล้วนะครับเขาเองก็ยังมายืนดูน้ำวนนะครับเพื่อที่จะวางแผนต่อเลยครับว่าตอนนี้จะเอายังไงนะครับคือคำว่ายอมแพ้เนี่ยไม่เคยอยู่ในหัวของชายผู้นี้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเรือเต่าแล้วแต่แผนการก็ยังต้องดำเนินต่อไปครับซึ่งลูกชายของลุงแกนะครับก็นำสารจากพี่สายลับญี่ปุ่นมามอบให้ครับและข้อมูลสำคัญที่ได้มาก็คือกองเรือรบข้าศึกนั้นมีจำนวนมากกว่าสามร้อยลำเคลื่อนทัพโดยใช้กระแสน้ำไม่ใช่แรงลมผู้บัญชาการทัพหน้าถูกส่งมาใหม่ฉายาว่าราชาโจรสลัดเก่งเรื่องบัญชาการรบในลักษณะกองโจรแต่กองกำลังสนับสนุนนั้นเป็นแม่ทัพที่เคยแพ้ท่านมาแล้วในศึกครั้งก่อนหลังจากที่จอมพลยีได้อ่านข้อมูลที่ได้มาอย่างครบถ้วนนะครับเขาจึงสามารถเริ่มวางแผนและกลศึกในครั้งนี้คือการศึกในสมัยก่อนนะครับข่าวสารเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดครับถ้าหากว่าข้อมูลสำคัญนะครับหลุดไปถึงมือคู่ต่อสู้เมื่อไหร่นะครับย่อมเกิดผลเสียตามมาฮะจากนั้นนะครับจอมพลยีก็ส่งสารไปถึงพระราชาขอให้พระองค์เนี่ยอย่าหยุดปฏิบัติการของกองทัพเรือถึงแม้ว่ากระหม่อมจะเหลือเรือรบเพียงแค่สิบสองลำแต่ถ้าเราสู้ตายถวายชีวิตก็มีโอกาสชนะในศึกครั้งนี้ตราบใดที่กระหม่อมยังมีลมหายใจ ฝ่ายข้าศึกจะไม่มีวันรู้สึกปลอดภัยบนแผ่นดินของเราแต่ขณะที่ลุงนั้นกำลังเขียนอยู่นะครับเหล่าแม่ทัพเรือทุกคนนะครับก็เข้ามาหาและก็ขอร้องให้ถอยทัพก่อนการสู้ในครั้งนี้พวกเขาเห็นว่าสู้ไปก็ตายเปล่าเพราะเรือเต่านั้นไม่มีแล้วต่อให้ล่อข้าศึกเข้ามาในช่องแคบได้โอกาสชนะก็แทบจะไม่มีท่านผู้บัญชาการได้โปรดอย่าเพิ่งออกรบเลยซึ่งแม่ทัพคนที่แม่นธนูนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยยอมตายนะครับจะฆ่าเขาเนี่ยก็ฆ่าได้เลยแต่ขอร้องว่าอย่าออกรบเมื่อจอมพลยีเห็นว่าเหล่าแม่ทัพผู้กล้าของเขานะครับต่างเห็นพ้องต้องกันแบบนี้เขาก็สั่งให้ไปเรียกรวมพลมาที่หน้าค่ายจากนั้นจอมพลยีนะครับก็สั่งให้เผาค่ายแล้วประกาศว่าข้าสั่งให้เผาค่ายเพราะข้านั้นจะออกไปสู้ตายในทะเลนี่คือที่ที่เราจะยืนหยัดและต่อสู้อย่างห้าวหาญจงอย่ายึดติดกับชีวิตถ้าพวกเจ้าหวงชีวิตพวกเจ้าได้ตายกันแน่นอนแต่ถ้าสู้จนตัวตายชื่อของพวกเจ้าจะอยู่ตลอดไปคำกล่าวนี้มีไว้เพื่อพูดถึงสถานการณ์ของเราในตอนนี้และวันต่อมานะครับจอมพลยีก็นำเรือธงออกมานำทัพสู้ศึกด้วยตัวเองซึ่งหลวงพี่นะครับก็มาช่วยด้วยนะฮะแต่จอมพลยีเขารู้ดีนะครับว่าเหล่าแม่ทัพของเขาที่คุมเรือลำอื่นๆนั้นยังไม่ตัดสินใจที่จะเข้าสู้ในศึกครั้งนี้แล้วเรือรบทั้งหมดนะครับก็เคลื่อนผ่านช่องแคบและพวกเขานั้นกำลังจะเผชิญหน้ากับทัพเรือของญี่ปุ่นที่กำลังยกกันเข้ามามืดฟ้ามัวดินไปหมดซึ่งตอนนี้นะครับเรือธงของจอมพลยีนั้นเคลื่อนนำขบวนมาฮะพอแม่ทัพคนอื่นนะครับไม่คิดจะเข้ามาช่วยเคารพครับและจอมพลยีเองก็สั่งนะครับว่าให้ปล่อยพวกเขาไว้แบบนั้นไม่ต้องออกคำสั่งให้ตามมาและสั่งให้ทอดสมอเตรียมประจันบานนะครับทางฝั่งทัพญี่ปุ่นก็ไม่รอช้าครับราชาโจรสลัดสั่งให้กองประจันบานที่หนึ่งเนี่ยเริ่มบุกโจมตีได้ซึ่งในยุคนั้นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขายังไม่มีปืนใหญ่นะครับพวกเขาเนี่ยต้องสู้ด้วยปืนไฟครับและพวกเขาก็ระดมยิงปืนไฟใส่เรือธงของจอมพลยีอย่างหนักฮะซึ่งจอมพลยีก็สั่งให้ระดมยิงปืนใหญ่และธนูระเบิดทั้งหมดโจมตีใส่กองประจันบานข้าศึกฮะและเมื่อถึงเวลาที่คำนวณเอาไว้แล้วกระแสน้ำได้เชี่ยวกราดพอจอมพลยีตั้งใจล่อข้าศึกให้ออกมารบในวันนี้และเวลานี้เท่านั้นเพราะตัวเขาเชี่ยวชาญในน่านน้ำนี้มากครับเขารู้ดีครับว่าเดี๋ยวน้ำทะเลจะต้องหนุนเมื่อกองเรือประจันบานของข้าศึกไม่สามารถคุมหางเสือได้ก็เกิดการชนปะทะกันเองเลยครับและพอจังหวะเหมาะเจาะนะครับจอมพลยีก็สั่งให้ระดมยิงทันทีฮะซึ่งทัพเรือของข้าศึกที่เสียเปรียบเรื่องจุดยุทธศาสตร์อยู่แล้วนะครับถูกระดมทั้งธนูระเบิดและก็ปืนใหญ่ใส่พร้อมๆกันนะฮะจึงเกิดเสียขบวนรบเลยครับบางลำก็ชนกันเองเพราะกระแสน้ำบางลำเนี่ยก็แถไปกระแทกโขดหินการที่จอมพลยีมีข้อมูลสำคัญทั้งหมดของข้าศึกอยู่ในมือทำให้เขาสามารถวางแผนรับมือได้เป็นอย่างดีเขากล่าวว่าความกลัวไม่มีแบ่งแยกว่าจะเป็นฝ่ายใด ตอนนี้ถึงทัพเราจะเสียขวัญเพราะข้าศึกนั้นมีกำลังมากกว่าทำให้เกิดความกลัวขึ้นในหมู่ทหารแต่ข้าศึกเองก็ใช่ว่าจะไม่มีความกลัวเพราะว่าทัพเสริมในครั้งนี้เป็นทัพที่เคยรบแพ้จอมพลยีมาแล้วเมื่อหกปีที่แล้วและความกลัวนั้นยังฝังลึกอยู่ในจิตใจของทหารทุกคนในศึกครั้งนั้นทำให้แม่ทัพที่คุมกำลังเสริมนั้นลังเลว่าเสือเฒ่ายีซุนชินนั้นกำลังตรึงที่มั่นเหมือนกับว่าตอนนี้กำลังรออะไรบางอย่างอยู่เขาจึงตัดสินใจรอดูสถานการณ์ก่อนและยังไม่ส่งทัพเสริมมาช่วยซึ่งจอมพลยีนะครับก็ใช้จุดนี้เลยครับที่ทัพเสริมเป็นแม่ทัพที่เคยแพ้เขาไปแล้วจึงมักจะระแวงเขาเป็นพิเศษครับพอทัพเสริมเนี่ยไม่เคลื่อนไหวนะครับก็เป็นไปตามแผนที่จอมพลยีคำนวณเอาไว้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับซึ่งราชาโจรสลัดนะครับก็ทำการส่งกองประจันบานที่สองเข้าเสริมทันทีครับเพราะตัวเขานะครับก็เชี่ยวชาญการแล่นเรือในกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดเช่นนี้เหมือนกันครับปกตินะครับถ้าน้ำทะเลหนุนเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยเมื่อถึงเวลานะครับยังไงคลื่นมันก็จะสงบลงครับและเมื่อนั้นนะครับก็เป็นทีของพวกเขาบ้างแล้วฮะแต่เมื่อเห็นว่าข้าศึกนั้นส่งกำลังเสริมมานะครับจอมพลยีเนี่ยก็สั่งให้ตัดสมอเรือและให้คลื่นซัดพวกเขาไปติดเกาะที่อยู่กลางช่องแคบครับซึ่งราชาโจรสลัดเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็คิดว่าฝั่งจอมพลยีนั้นติดกับเขาแล้วครับเพราะว่าที่ถอยไปก็คงจะเป็นเพราะว่าตรึงที่มั่นเอาไว้ไม่ไหวฮะจึงมีการสั่งกองเรือให้ไล่ตามตีอย่างไม่ขาดสายครับซึ่งทุกคนบนเรือจอมพลยีนะครับก็พยายามกันสุดความสามารถแล้วครับเพื่อไม่ให้เรือของพวกเขานั้นกระแทกเกาะแล้วจอมพลยีก็สั่งให้เปลี่ยนไปใช้กระสุนปืนใหญ่แบบแตกอากาศแล้วเตรียมต่อสู้ในระยะประชิดซึ่งบนเรือธงของจอมพลยีนั้นนะครับหลวงพี่เนี่ยก็ขึ้นมาด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับเมื่อเรือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเข้าเทียบแล้วก็ยกพลเข้าโจมตีนะฮะก็ถูกปืนใหญ่แตกอากาศยิงใส่ฮะซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับสามารถจมเรือรบของญี่ปุ่นลงได้สำเร็จนะครับแต่ทว่าลำอื่นๆนะครับก็เข้ามาประชิดพร้อมๆกันแล้วครับตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างก็สู้กันอย่างดุเดือดเลยครับหลวงพี่นั้นถึงแม้ว่าจะนุ่งสบงแต่ก็ทรงพลังใช่เล่นเลยครับการโจมตีนะครับเป็นไปอย่างดุเดือดครับท่ามกลางไฟสงครามและเสียงกรีดร้องเมื่อทหารนายหนึ่งเห็นว่าพวกเขาเนี่ยจะตายกันหมดแล้วจึงคิดจะระเบิดข้าศึกพร้อมพวกตัวเองเนี่ยนะครับให้ตายไปพร้อมกันเลยฮะและเสียงระเบิดนะครับก็ดังขึ้นซึ่งจอมพลยีที่ถูกแรงระเบิดจนล้มลงก็ได้ลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งและสั่งให้ทหารรวมปืนใหญ่ทั้งหมดไปไว้ที่ช่องพายทางกาบซ้ายของเรือซึ่งทุกคนนะครับก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ส่วนตอนนี้นะครับทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ไว้เฉยๆครับพวกเขาเนี่ยระดมกำลังเข้ายึดเรือธงอย่างบ้าคลั่งครับและเมื่อปืนใหญ่พร้อมพวกเขาเนี่ยก็ยิงอัดใส่เรือที่ประชิดอยู่ครับปืนใหญ่หลายกระบอกถูกยิงพร้อมกันเสียงนั้นดังสนั่นไปทั่วสมรภูมิท่ามกลางสงครามที่ไม่มีแม้แต่โอกาสชนะของจอมพลยี เขานั้นได้ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อข้าศึกและทำให้คนของเขาได้เห็นว่าถ้าหากว่าสู้อย่างเต็มที่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ได้เปรียบต่อให้มีคนน้อยกว่าก็ทำให้ข้าศึกลำบากได้เขาได้เปลี่ยนความกลัวในใจของทหารฝั่งตนให้กลายเป็นความกล้าและเพื่อให้กองทัพที่เหลือได้เห็นว่าศึกครั้งนี้ก็มีโอกาสชนะได้จอมพลยีจึงต้องเสียสละตัวเขาเองและการเสี่ยงตายเช่นนี้เมื่อเขารอดมาได้นั้นก็ทำให้กำลังใจของผู้คนที่ได้เห็นนั้นกลับมามีความหวังอีกครั้งซึ่งแม้แต่ชาวบ้านที่ได้เห็นจอมพลยีสู้ถึงขนาดนี้พวกเขาเองก็ไม่อาจอยู่เฉยครับหยิบอาวุธขึ้นมาแล้วก็ลงเรือพร้อมไปช่วยทันทีแม้แต่แม่ทัพอีกสองคนก็เห็นว่าขนาดผู้บัญชาการทัพของพวกเขายังสู้ขนาดนี้แล้วจะให้พวกเขาทนดูอยู่เฉยๆได้ยังไงทั้งสองจึงสั่งให้เดินหน้าเข้าช่วยอย่างเต็มกำลังแต่เวลานั้นก็ไม่คอยท่านี่เป็นช่วงเวลาที่คลื่นในช่องแคบกำลังจะสงบถ้าเป็นสงครามที่อื่นเมื่อคลื่นสงบทัพที่มีมากกว่าก็จะสามารถเข้าบทขยี้ได้ทันทีแต่ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นเมื่อกระแสน้ำจากทะเลหนุนนั้นสงบจะเกิดกระแสน้ำวนขึ้นซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่จอมพลยีล่อข้าศึกให้ออกมาสู้ในวันนี้และต้องเป็นวันนี้เท่านั้นถึงจะใช้แผนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบจากข้อมูลที่มีราชาโจรสลัดนั้นเก่งเรื่องการทำศึกในกระแสน้ำเชี่ยวเขาจึงมั่นใจในการจู่โจมของตนมากและถ้าหากว่าเป็นศึกที่สู้กันที่อื่นเขาก็คงจะเอาชนะได้ไปแล้วแต่มันไม่ใช่ที่นี่ในวันนี้เขากำลังถูกกลศึกของจอมพลยีเล่นงานซึ่งพอเขาได้เห็นกระแสน้ำวนแล้วราชาโจรสลัดก็รู้ได้ทันทีว่าทำไมจอมพลยีถึงพยายามตรึงที่มั่นเอาไว้ขนาดนี้เพราะจอมพลยีต้องการให้กระแสน้ำวนรบกวนพวกเขาแต่กลับกันรอบๆเกาะที่จอมพลยีอยู่นั้นน้ำจะสงบนั่นเท่ากับว่าจอมพลยีนั้นสามารถระดมยิงปืนใหญ่ใส่พวกเขาได้อย่างแม่นยำโดยที่พวกเขานั้นจะเคลื่อนทัพผ่านไปก็ไม่ได้หรือว่าจะทำการต่อสู้ก็ไม่ได้เพราะว่ากระแสน้ำวนนั้นจะทำให้ยิงไม่ถูกเป้าหมายซึ่งพอเขานั้นรู้ตัวนะครับว่าหลงกลเสือเฒ่าแล้วเขาจึงสั่งให้รีบบุกไปจมเรือธงให้ได้ก่อนที่เรือธงจะกลับเข้าสู่ขบวนรบครับเพราะว่าถ้าหากว่าเข้าไปรวมกับเรือลำอื่นได้เนี่ยนะฮะเท่ากับว่าศึกนี้พวกเขาแพ้แล้วล่ะยังไงก็ไม่มีโอกาสผ่านช่องแคบนี้ไปได้เลยถ้าเรือรบทุกลำของจอมพลยีระดมยิงปืนใหญ่ใส่พวกเขาพร้อมกันและเมื่อทางฝั่งของจอมพลยีเขาเห็นว่าเรือรบหลวงของราชาโจรสลัดมุ่งหน้ามาอย่างเต็มกำลังจอมพลยีเขาก็สั่งให้ชักธงขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อเป็นการออกคำสั่งให้เรือลำที่เหลือบุกมาช่วยเรือธงในการประจันบานข้าศึกคืองี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าชักธงทำไม การที่ชักธงขึ้นเนี่ยนะครับแสดงถึงเรือลำนั้นเนี่ยเป็นเรือธงหรือก็คือเป็นเรือผู้บัญชาการในศึกครั้งนี้นั่นแหละครับซึ่งเรือรบที่อยู่ในบังคับบัญชานะครับพอเห็นธงขึ้นนะครับก็ต้องทำตามคำสั่งละฮะแต่ที่จอมพลยีเขาไม่ชักขึ้นตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยวางแผนที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วครับตั้งใจล่อข้าศึกให้เข้ามาติดกับซะก่อนพอเป็นไปตามแผนนะครับก็จัดการปิดบัญชีในทีเดียวและส่วนหนึ่งเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยนะครับเรือลำอื่นๆนะครับไม่คิดที่จะเข้าร่วมรบด้วยซ้ำฮะและอย่างที่เราเห็นนะครับว่าจอมพลยีใช้ตัวเองเสียสละเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กองทัพและนี่แหละฮะคือความสามารถในการบัญชาการรบของเสือเฒ่านามว่ายีซุนชินแต่ข้าศึกก็ไม่ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยชักธงขึ้นได้ง่ายๆหรอกครับมีการสั่งให้ใช้พลแม่นปืนจัดการยิงทันทีครับเมื่อมีคนไปชักธงซึ่งจอมพลยีเห็นคนของเขาโดนยิงนะครับเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับเขาเนี่ยกะจังหวะยิงปืนใหญ่ใส่นะครับเพื่อที่จะรบกวนมือปืนที่กำลังจะยิงครับทำให้สามารถชักธงขึ้นสู่ยอดเสาได้สำเร็จครับและตอนนี้กองเรือที่เหลือนะครับเมื่อเห็นธงขึ้นนะฮะก็พร้อมที่จะเข้าสู้ในศึกครั้งนี้ครับซึ่งพลแม่นปืนนะครับก็หาโอกาสที่จะสังหารจอมพลยีขณะที่กำลังทำแผลให้กับทหารที่ถูกยิงตอนชักธงครับเมื่อสบโอกาสนะครับโล่เปิดออกพอดีครับเขาเนี่ยกำลังจะเหนี่ยวไกฮะแต่แม่ทัพมือธนูที่แม่นที่สุดในกองทัพก็ช่วยจอมพลยีเอาไว้ได้ทันอีกครั้งหนึ่งครับมือปืนถูกยิงเข้าเต็มเบ้าตาและเสียชีวิตณที่เกิดเหตุทันทีแล้วจอมพลยีก็สั่งแม่ทัพมือธนูนะครับว่าที่จริงแล้วพวกเจ้ามีโทษตามกฎอัยการศึกที่ไม่ออกมาร่วมรบตามคำสั่งข้าแต่ข้าจะไม่ลงโทษพวกเจ้าข้าขอออกคำสั่งให้เจ้าสู้จนตัวตายปกป้องเกาะนี้ด้วยชีวิตของเจ้าแต่ขณะที่จอมพลยีกำลังเคลื่อนเรือธงกลับเข้าสู่ขบวนรบนะครับข้าศึกเนี่ยก็ใช้เรือที่บรรทุกดินปืนนะครับหวังจะจมเรือธงของจอมพลยีซะแต่บนเรือลำนั้นนะครับดันมีพี่ทหารที่เป็นหน่วยสอดแนมที่ถูกจับมาพร้อมกับเชลยอยู่ด้วยครับจำกันได้ไหมฮะพี่คนนี้คือคนที่ภรรยาเขาพูดไม่ได้ตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับเขาพยายามที่จะหยุดเรือระเบิดนะครับแต่ตัวเขาเองก็ถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกันครับเมื่อเขาเห็นนะครับว่าภรรยาของเขายืนดูอยู่ริมหน้าผานะครับเขาก็ตะโกนบอกนางนะครับว่าเราจะปล่อยให้เรือลำนี้ไปถึงท่านจอมพลไม่ได้เด็ดขาดและเขาก็ขอให้ภรรยาเขาเนี่ยนะครับช่วยส่งสัญญาณไปบอกจอมพลยีให้ทำลายเรือลำนี้ซะซึ่งนางเองก็ไม่อยากทำครับเพราะถ้าทำแบบนั้นสามีของนางเนี่ยก็จะตายฮะแต่สุดท้ายนะครับนางก็ยอมทำเพื่อเขาครับซึ่งพี่ทหารเขาก็ภูมิใจในตัวภรรยาของเขามากครับและเมื่อทุกคนเนี่ยเห็นสัญญาณที่นางส่งนะครับก็ทำการยิงปืนใหญ่ใส่เรือบรรทุกทันทีครับพี่ทหารเขาก็ดีใจนะครับที่เขาได้มาเจอกับนางที่เป็นสุดยอดภรรยาที่ดีเสมอมาก่อนที่เขานั้นจะลาโลกไป และแผนการของราชาโจรสลัดก็ถูกยับยั้งเอาไว้ได้ครับซึ่งราชาโจรสลัดไม่สามารถจมเรือธงได้เขาเนี่ยจึงทำการเปลี่ยนแผนทันทีครับตอนนี้เนี่ยต้องการเข้าประชิดด้วยตัวเองครับเพื่อหวังที่จะปิดบัญชีจอมพลยีในศึกครั้งนี้ซะเรือธงทั้งสองเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงท่ามกลางน้ำวนที่เชี่ยวกราดจอมพลยีสั่งให้รบระยะประชิดส่วนราชาโจรสลัดก็สั่งให้บุกเต็มกำลังทั้งสองฝ่ายต่างเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดเรือรบลำที่เหลือของจอมพลยีได้เคลื่อนมาถึงพอดีและทำการระดมยิงปืนใหญ่สนับสนุนอย่างเต็มที่ซึ่งเรือของราชาโจรสลัดก็ถูกระดมยิงใส่จนเสียอาการแม้แต่ชุดเกราะของพี่ชายที่เขาตั้งใจจะมาแก้แค้นให้ก็ไม่เหลือซึ่งทหารก็ขอให้เขาขอกำลังเสริมทันทีเพราะว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดแต่ตัวเขาเองกลับรู้ดีครับว่าถึงขอไปพวกที่เหลือก็ไม่มีทางมาช่วยอยู่แล้วและมันก็เป็นไปอย่างที่เขาคิดจริงๆเลยครับผู้บัญชาการทัพเรือญี่ปุ่นกลับหัวเราะชอบใจด้วยซ้ำครับที่ราชาโจรสลัดกำลังจะแพ้ในศึกครั้งนี้ซึ่งราชาโจรสลัดก็ไม่มีทางเลือกนะครับเขาเนี่ยต้องบุกขึ้นไปขึ้นเรือธงด้วยตัวเองครับเขาพยายามต่อสู้ฟันฝ่าไปหาจอมพลยีนะครับแต่ตัวเขาเองดันมาพลาดตรงที่เขาไม่รู้ครับว่ามีสายลับญี่ปุ่นเป็นฝ่ายของจอมพลยีด้วยทำให้เขานั้นถูกพี่สายลับแทงในระยะประชิดพอมารู้ตัวอีกทีนะครับเขาก็ถูกธนูนับไม่ถ้วนยิงใส่จนเสียหลักชายผู้ที่มาพร้อมกับความแค้นและหวังจะแก้แค้นให้กับพี่ชายของตนได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายของชีวิตเขาพยายามปลิดชีพจอมพลยีแต่กลับเป็นตัวเขาเองที่ถูกจอมพลยีสังหารเหลือไว้เพียงชื่อในสนามรบเท่านั้นซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังรบติดพันกันอยู่นั้นก็ไม่มีใครทันสังเกตได้เห็นว่าเรือธงเข้าใกล้น้ำวนขึ้นไปทุกทีจนตอนนี้มารู้ตัวอีกทีเรือก็กำลังจะถูกดูดเข้าไปแล้วเลยครับซึ่งทุกคนที่อยู่บนเรือนั้นก็นิ่งเหมือนกับว่าตอนนี้ยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้วแต่ทว่าความกลัวที่จอมพลยีได้เปลี่ยนมาเป็นความกล้านั้นได้สำฤทธิ์ผลชาวบ้านต่างพากันนำเรือเล็กเข้ามาช่วยหลายลำซึ่งทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่แม่ทัพที่คุมทัพเสริมเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่เขาจะแก้แค้นที่เคยแพ้เมื่อหกปีก่อนจึงสั่งให้เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อจัดการกับจอมพลยีและในที่สุดความพยายามของชาวบ้านก็สามารถช่วยเหลือเรือธงขึ้นมาจากน้ำวนได้สำเร็จและศีรษะของราชาโจรสลัดก็ถูกนำขึ้นไปห้อยบนเสาธงเพื่อประกาศว่าชัยชนะนี้เป็นของพวกเขาแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่จอมพลยีรอคอยตอนนี้กระแสน้ำวนกำลังจะหยุดลงและน้ำทะเลก็จะไหลพัดเข้าสู่ฝั่งข้าศึกอย่างเต็มกำลังเขาสั่งให้เรือทุกลำปลดใบเรือลงจากเสากระโดงเพื่อที่จะให้น้ำทะเลซัดเรือของพวกเขาเข้าไปปะทะกับเรือข้าศึกโดยตรงเพราะจอมพลยีเขารู้ดีว่าแม่ทัพเสริมครั้งนี้คือใครและคนคนนี้เขาก็รอโอกาสที่จะแก้แค้นอยู่ซึ่งไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปแน่นอนเมื่อเห็นว่าจอมพลยีกำลังลำบากพวกเขาเนี่ยก็สั่งบุกมาเต็มที่ และเมื่อพวกเขาบุกโจมตีเข้ามาก็ติดกับจอมพลยีอย่างจังเรือของจอมพลยีมีการสร้างมาเพื่อปะทะด้านหน้าได้ดีอยู่แล้วถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่เรือเต่าที่มีความแข็งแกร่งทั้งลำแต่ถ้าปะทะกันซึ่งหน้ากองเรือญี่ปุ่นก็แตกกระเจิงกันไปตามระเบียบซึ่งบวกกับที่น้ำทะเลหนุนมาอีกทำให้ความเร็วในการพุ่งเข้าปะทะนั้นสูงมากและยังมีปืนใหญ่ประจำเรือแต่ละลำอีกทำให้กองเรือญี่ปุ่นเนี่ยต้านทานไม่ไหวแม้แต่คุณแม่ทัพที่นำทัพเสริมเข้ามาก็ลาโลกในศึกครั้งนี้และเมื่อผู้บัญชาการทัพเรือญี่ปุ่นรู้ตัวว่าเขานั้นติดกับและก็หลงกลศึกเสือเฒ่ายีซุนชินเข้าให้แล้วจึงสั่งให้ทัพที่เหลือถอยกลับไปตั้งหลักก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้และศึกครั้งนี้เสือเฒ่ายีซุนชินก็สามารถเอาชนะกองเรือญี่ปุ่นที่มีกำลังรบมากกว่าเขามหาศาลได้สำเร็จและนี่คือเรื่องราวของจอมพลเรือยีซุนชินผู้บัญชาการทัพเรือแห่งโชซอนซึ่งหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้และนี่คือทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในสปอยหนังยีซุนชินขุนพลคลื่นคำรามซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในสงครามนะครับถ้าหากว่าฝ่ายใดมีข้อมูลมากกว่าก็จะสามารถเอาชนะในศึกครั้งนั้นได้ถึงแม้ว่ากำลังรบจะสู้ไม่ได้แต่การที่รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยคราวครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเอาละฮะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า see you ครับ